ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือภาพเหตุการณ์วันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ การเดินทางวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ เบิ่งรถเริ่มติดแล้วนะคะ สิบสอง เมษายนนี่รถติดนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ช่วงนี้เรายังอยู่ในช่วงที่แบบอยู่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะคะ รถติดไฟแดง ติดบักยาวเลยนะคะ ลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆเพิ่นมาแต่ทางกรุงเทพกรุงไทยทางระยอกระยองทางชลบุรีเนาะ สิบสองนี่เริ่มเดินทางกันแล้ว โอ้ รถติดบักหนาแน่นเลยนะคะ เอาใจซอยเด้อ ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางทุกคนต้องมีน้ำใจนะคะ ใจเย็นๆค่ะ นะคะ เคลื่อนได้แล้ว เคลื่อนได้แล้ว เคลื่อนได้แล้วนะคะ
ไฟแดงรถจึงเคลื่อน
ติดอีกแล้วพี่น้องคะ หยับมาได้น้อยเดียว ติดอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ คนหลายเนาะ หน้าเทศกาลนี่ก็ลำบากเนาะ โอ้ เดินทางลำบากคัก รถติด รถหลาย สัญจรไปมา อากาศก็ร้อนร้อนซะละ รถก็ติดติด เราอยู่ใน อ่า ในรถมันก็พออยู่อยู่นั่นล่ะ มันมีแอร์เนาะ แต่ถ้า โอ้ย ถ้าลงมานี่อากาศร้อนแรง อยากฮอดเรือนฮอดบ้านกันล่ะเนาะ มาเดินทางผู้เพิ่นเดินทาง มาแต่ทางไกลไกลนี่เพิ่นก็สิหงุดหงิดแหน่อยู่นั่นล่ะ ก็อดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะ ไปได้ละ ไปได้ละ อ่ะ ตามกันไป ตามกันไป <laughs>
จอดท่ากันโดนบ่ค่อยลงไป
ติดอีกแล้ว <laughs> อี ตอนนี้เราก็เลาะไปเรื่อยๆก่อนนะคะเนาะ เลาะไป เลาะไปเรื่อยๆ จุดมุ่งหมายก็อยู่พู้นล่ะ อ่า อำเภอศรีสงครามเนาะค่ะเนาะ ศรีสงครามนะคะ บูมอยากเล่นน้ำเขาบ่บูม แหม คือเขต <laughs> ชุมชนเล่นน้ำเต็มเลยบัดทีนี้ เอาละ พู้นน่ะ อ้าว ทาแป้งกันเนาะ
เอ้ยหัวปูพุ่น
เอ้ ในช่วงสงกรานต์เนาะ เราก็อยู่ในช่วงสงกรานต์ ปะแป้งเล่นน้ำกัน เข้าสู่เขตชุมชนก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณพ่อกำกากะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปติดตามกันต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ